ฉันอยากจะสื่อสารค่ะว่าการทำ survey ออนไลน์ของท่านเนี่ยท่านไม่ต้องใช้งบประมาณสักบาทเดียวนะคะท่านเปิดคอมเมนต์ Facebook ค่ะท่านได้สำรวจความคิดเห็นทั้งวันทั้งคืนแน่นอนค่ะ ประชาชนก็จะเข้ามานะคะชื่นชมการทำงานนะคะของสำนักงานหรือเอ่อของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะผ่านช่องทางคอมเมนต์ Facebook ค่ะ อันนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าจะสามารถนะคะประหยัดงบประมาณปีนี้ปีหน้าและปีถัดๆไปได้นะคะซึ่งนะคะมีท่านหนึ่งค่ะพูดเอาไว้น่าสนใจนะคะท่านได้กล่าวว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะไม่สามารถดำเนินกระบวนการพิจารณาอย่างเป็นศาลได้ศาลรัฐธรรมนูญก็มิอาจเป็นศาลได้เราไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ค่ะดิฉันเข้าใจหัวอกของท่านดีค่ะว่าทำงานอยู่ในหน่วยงานนี้นะคะท่านอาจจะได้รับคอมเมนต์ได้รับคำติติงติชมนะคะในแบบที่ท่านอาจจะไม่สบายใจแต่มันก็เป็นด้วยผลแห่งการกระทำของคนในองค์กรท่านค่ะ
จากเหตุผลที่ดิฉันได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ยังไม่รวมถึงบ้านพักของข้าราชการตุลาการนั้นมีความเพียบพร้อมสะดวกสบายกว้างขวางและใหญ่โตโอ่อ่ากว่าบ้านพักของข้าราชการอื่นๆเช่นข้าราชการครูข้าราชการตำรวจและบ้านพักข้าราชการอื่นๆมีสภาพที่แย่แค่ไหนดิฉันขอเอาภาพขึ้นให้ดูค่ะท่านประธานท่านประธานหรือเพื่อนสมาชิกลองค้นใน Google ดูได้ค่ะดิฉันเชื่อว่าข้าราชการตำรวจครูและหน่วยงานอื่นๆเขาก็ต้องมีน้อยใจข้าราชการผู้พิพากษาตุลาการบ้างล่ะค่ะเมื่อได้ฟังการอภิปราย
ท่านประธานที่เคารพดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมวันนี้ดิฉันจะขอร่วมอภิปรายเพื่อตัดโครงการเล็กๆของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญสักหนึ่งโครงการค่ะท่านประธาน ขอสไลด์ค่ะ โครงการนี้นะคะท่านประธานเป็นโครงการที่เขียนมานะคะเพื่อสำรวจความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการอำนวยความยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะของบประมาณมาหนึ่งล้านบาทนะคะโดยที่ในการสอบถามกันในชั้นอนุกรรมาธิการเนี่ยก็ยังไม่รู้นะคะว่าไอการสำรวจหรือว่าอำนวยความเชื่อมั่นเนี่ย จะทำด้วยวิธีใดแต่ว่าเมื่อถามไปถามมาค่ะปรากฏว่านะคะก็ตอบมาว่าอาจจะทำเป็นเซอร์เวย์ออนไลน์นะคะก็คือแบบสอบถามออนไลน์ แต่ที่นี้ค่ะท่านประธานเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะขอสไลด์ถัดไป ท่านนะคะของบประมาณมานะคะเพื่อทำออนไลน์ survey นะคะสำรวจความคิดเห็นที่ประชาชนนะคะมีต่อการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญค่ะแต่พอดิฉันเปิดนะคะเข้าไปที่ Facebook ค่ะเพจของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญค่ะนี่ค่ะท่านประธาน ไม่สามารถนะคะที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะใน Facebook ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ค่ะ ท่านปิดนะคะปิดคอมเมนต์ Facebook ค่ะ แต่นะคะท่านมาของบประมาณหนึ่งล้านบาทเพื่อที่จะไปทำอะไรคะ survey ออนไลน์สำรวจความคิดเห็นผ่านอะไรคะผ่านช่องทางออนไลน์ ท่านประธานนี่มันเป็นการเขียนคำของงบประมาณที่มันย้อนแย้งนะคะกับการกระทำของท่านหรือไม่นะคะขอหนึ่งล้านบาทค่ะอยากจะอยากจะฟังความคิดเห็นแต่ปิดเม้นฉ่ำค่ะ ไม่สามารถมีประชาชนคนไหนนะคะที่เข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ค่ะทั้งทั้งที่ท่านประธาน ไอช่องทางออนไลน์เนี่ยนะคะท่านสามารถรับฟังคอมเมนต์ได้ไม่อั้นค่ะ มีประชาชนมานะคะสามารถให้ท่านสำรวจความคิดเห็นได้ทั้งวันทั้งคืนที่สำคัญฟรี ไม่เสียเงินสักบาทเดียวค่ะท่านประธาน แต่ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า ท่านปอดแหกหรือเปล่านะคะที่ไม่กล้าเปิดเปิดคอมเมนต์ใน Facebook นะคะแต่ว่ามาเขียนขอโครงการเอาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการกรองเอาความเห็นที่มีประโยชน์หรือว่าเป็นเป็นความเห็นที่ตรงไปตรงมาจากปากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนออกไปหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันค่ะ ในฐานะนะคะผู้แทนราษฎรค่ะดิฉันก็ได้นะคะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียของดิฉันค่ะเพื่อบอกว่านะคะเอ่ออยากจะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามานะคะแสดงความคิดเห็นต่อการอำนวยความยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญนะคะโดยที่ดิฉันเอาความคิดเห็นนะคะสามแพลตฟอร์มสามช่องทางนะคะมาให้ ได้อ่านได้รับชมกันนะคะก็เรียกว่านำร่องโครงการให้ท่านเลยนะคะท่านอาจจะประหยัดหนึ่งล้านบาทได้นะคะไปอ่านคอมเมนต์ใน Facebook ใน TikTok หรือว่า ใน Instagram ก็ได้อันนี้นะเป็นคอมเมนต์นะคะจาก Instagram ฝากบอกทีค่ะว่าประชาชนกินข้าวไม่ได้กินหญ้านะคะ และจุดจุดจุดรับใช้เผด็จการนะดิฉันเซ็นเซอร์เอาไว้แล้วก็ ศาลแบบนี้นะคะตัดสินโดยไร้หลักการแบบนี้อย่ามีเลยนะคะถ่วงความเจริญของประชาชนอันนี้เป็นความเห็นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะดิฉันนำร่องโครงการให้ท่านขอย้อนกลับไปนะคะอีกสองสไลด์ค่ะค่ะนี่นะคะใน TikTok นะตอนนี้น่าจะมัน สามสี่ พันคอมเมนต์แล้วค่ะท่านไปอ่านไล่อ่านได้นะคะไม่รู้ท่านจะใจถึงพอหรือเปล่าแค่เปิดคอมเมนต์ Facebook ก็รู้แล้วไม่ต้องใช้งบประมาณหรอกค่ะนะคะไม่มีความเชื่อมั่นในความยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญครับเนื่องจากขยายขอบเขตอำนาจของตัวเองเกินกว่าที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญโดยไม่มีใครสามารถเอาผิดได้ เป็นองค์กรที่มีอำนาจมากเกินไปจนอาจใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ครับถัดไปค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ นะคะนี่นะคะใน Facebook นะคะก่อนจะเปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนยกเลิก กฎหมายหมิ่นศาลก่อนดีไหมคะเพราะไม่งั้นท่านก็คงจะได้รับแค่คำชมไม่รับคำด่านะคะงั้นฝากบอกหน่อยนะครับว่าการตัดสินแต่ละครั้งของศาลรัฐธรรมนูญประชาชนจะรู้ได้อย่างไรว่าตัดสินจากความชอบธรรมหรือตัดสินจากความรู้สึกส่วนตัวนะคะนี่ค่ะอีกท่านหนึ่งมาเป็นกรเลยนะคะ คิดจะมาสำรวจความเชื่อมั่น แต่ มาดันวิ่งหนีปิดคอมเมนต์แล้วเมื่อไหร่ประชาจะได้เห็นว่าศาลเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นได้ อาชีพนั้นสวย สวยงามด้วยจรรยาบรรณ เธอรักฉันอุปถัมภ์ใช้ไม่ได้ แล้วพูดว่าเป็นประชาธิปไตย จง หัดอายมันย้อนแย้งการกระทำนี่นะคะเป็นคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นโครงการที่ดิฉันนำร่องให้กับนะคะสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะคะ เอาสไลด์ลงนะคะ ก็ นี่นะคะคือคอมเมนต์นะจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งดิฉันนะคะทำให้ท่านดูเนี่ยเพราะว่าดิฉันอยากจะสื่อสารค่ะว่าการทำ survey ออนไลน์ของท่านเนี่ยท่านไม่ต้องใช้งบประมาณสักบาทเดียวนะคะท่านเปิดคอมเมนต์ Facebook ค่ะท่านได้สำรวจความคิดเห็นทั้งวันทั้งคืนแน่นอนค่ะ ประชาชนก็จะเข้ามานะคะชื่นชมการทำงานนะคะของสำนักงานหรือเอ่อของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะผ่านช่องทางคอมเมนต์ Facebook ค่ะ อันนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าจะสามารถนะคะประหยัดงบประมาณปีนี้ปีหน้าและปีถัดๆไปได้นะคะ และท่านประธานคะถ้าเมื่อคอมเมนต์เมื่อสักครู่นะคะเป็นคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตาดำๆนะคะที่อาจจะไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนกฎหมายมา หลายๆคนนะคะที่อยู่ในสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญหรือตัวศาลเองอาจจะบอกว่าโอ้ประชาชนเหล่านี้นะคะไม่ได้รู้กฎหมายนะคะไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนกฎหมายมานี่ค่ะสไลด์สุดท้ายค่ะ ดิฉันนะคะก็จะขอให้ท่านนะคะได้รับชมนะคะคลิปนี้ค่ะ ขอสไลด์ด้วยนะคะ บทบาทของศาลรัฐธรรมนูญไทยผ่านสายตาหกอาจารย์นิติศาสตร์ นี่ค่ะ ท่านสามารถนะคะไป สำรวจความคิดเห็นนะคะของอาจารย์นิติศาสตร์ซึ่งนะคะมาจากสถาบันชั้นนำของประเทศนี้ได้นะคะแบบฉ่ำๆนะคะมีมีให้ท่านฟังค่ะสองชั่วโมงค่ะและดิฉันรับรองได้นะคะด้วยเ, เกียรติของดิฉันว่าทั้งหกท่านนี้นะคะก็ วุฒิการศึกษานะคะของจริงแน่นอนนะคะไม่มีการไปซื้อวุฒิมาจากที่ไหนนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ได้รับการการันตีจากมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะซึ่งนะคะมีท่านหนึ่งค่ะพูดเอาไว้น่าสนใจนะคะท่านได้กล่าวว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะไม่สามารถดำเนินกระบวนการพิจารณาอย่างเป็นศาลได้ศาลรัฐธรรมนูญก็มิอาจเป็นศาลได้เราไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ค่ะ นะคะวันนี้ค่ะท่านประธานคะที่ดิฉันได้นำร่องโครงการไปนะคะแล้วก็ได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องของงบประมาณหนึ่งล้านบาทเพื่อไปสำรวจความคิดเห็นดิฉันจึงขอตัดนะคะทั้งโครงการนี้ทิ้งค่ะด้วยความเคารพนะคะกับข้าราชการนะคะในสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะดิฉันเข้าใจหัวอกของท่านดีค่ะว่าทำงานอยู่ในหน่วยงานนี้นะคะท่านอาจจะได้รับคอมเมนต์ได้รับคำติติงติชมนะคะในแบบที่ท่านอาจจะไม่สบายใจแต่มันก็เป็นด้วยผลแห่งการกระทำของคนในองค์กรท่านค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันทิศนาชินวันสสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขตสองหรือปทุมวันสาทรและราชเทวีพรรคประชาชนค่ะดิฉันได้พิจารณางบประมาณปีสองห้าหกแปดของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งดิฉันเป็นกังวลอย่างมากต่อการใช้อำนาจและหน้าที่ของท่านที่ประชาชนและนักวิชาการต่างตั้งคำถามมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะท่านประธานในส่วนของงบประมาณเงินเดือนของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ส่วนหนึ่งก็มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะยิ่งไปกว่านั้นพรรคการเมืองที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้กระทำการปฏิบัติหน้าที่ยุบพรรคไปตัดสิทธิ์ยังแสดงพฤติกรรมเยาะเย้ยถักถางซึ่งดิฉันเห็นว่าการพูดแสดงถึงทัศนคติต่อผู้ร้องผู้ถูกร้องเช่นนั้นในที่สาธารณะเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของระบบตุลาการกระทั่งทำให้สังคมเกิดความรู้สึกขาดที่พึ่งและประชาชนตั้งคำถามหวังว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคดีโดยปราศจากอคติหรือทัศนคติที่เอ็นเอียงทั้งในทางบวกและทางลบต่อทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องค่ะแต่กลับเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นค่ะท่านประธานที่นอกจากจะไม่ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยแล้วยังเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายประชาธิปไตยอีกด้วยค่ะท่านประธานภายใต้แผนการปฏิบัติราชการประจำปีสองห้าหกแปดของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญมีอยู่หลายโครงการที่เป็นประเด็นน่าสนใจอย่างเช่น หนึ่ง โครงการการจัดประชุมนานาชาติเนื่องในโอกาสเป็นประธานสมาคมศาลรัฐธรรมนูญและสถาบันเทียบเท่าแห่งเอเชีย เอ เอ ซี ซี ที่มีงบ สิบจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะจากการจัดการประชุมนานาชาติในราคา สิบ ล้านบาทหลังจากที่มีประเด็นไปไม่นานมานี้ถ้าเราไม่มีเจตนารมณ์ที่จะปฏิบัติตามหลักการตามมาตรฐานสากลแล้วเราจะมองตัวเองในระดับนานาชาติตอนนี้ได้จริงๆหรอคะ โครงการที่สองค่ะอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยหรือนทปรุ่นที่สิบสามงบอยู่ที่ สิบเอ็ จุดหก ล้านบาทค่ะอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยที่ใช้ถึงสิบเอ็ดล้านบาทอันนี้ก็น่าคิดพอสมควรนะคะว่าอบรมแล้วได้อะไรได้นำไปใช้จริงหรือไม่ในเชิงปฏิบัติค่ะสามโครงการผู้ช่วยขออภัยค่ะผู้ช่วยด้านคดีรัฐธรรมนูญอัจฉริยะ Intelligence Case Analysis and Assistance ที่มีงบ เจ็ดจุดสอง ล้านบาทซึ่งตรงนี้ดิฉันคิดว่าด้วยงบประมาณดังกล่าวสามารถทำให้การพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วโปร่งใสเชื่อมโยงและสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งดิฉันเห็นว่าโครงการเหล่านี้ควรปรับลดงบประมาณลงหรือตัดงบประมาณทั้งหมดค่ะเนื่องจากที่ผ่านมาดิฉันไม่เห็นถึงประสิทธิภาพใดๆแต่หากจะมีโครงการเหล่านี้ต่อไปจริงๆขอให้ท่านพิสูจน์ให้ประชาชนได้เห็นค่ะว่าทำแล้วได้เกิดประโยชน์แต่อย่างไรและมี เค พี ไอ ตัวชี้วัดในการที่ได้ประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพจริงค่ะขอสไลด์ที่สามค่ะท่านไม่ได้ขึ้นเลยเหรอคะประเด็นต่อมาในส่วนของศาลยุติธรรมเพื่อให้เห็นภาพรวมอย่างชัดเจนต่องบประมาณที่ควรปรับลดค่ะในส่วนแรกค่ะคืองบประมาณการจัดหารถยนต์ประจำตำแหน่งข้าราชการตุลาการซึ่งมีการขอจัดสรรมาเป็นจำนวนกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะท่านประธานโดยเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปในส่วนรายการผูกพันค่ะในประเด็นนี้ดิฉันมีความคิดเห็นว่าค่ารถประจำตำแหน่งตุลาการซึ่งเอาเข้าจริงนะคะก็รวมถึงทุกตำแหน่งของข้าราชการในประเทศไทยอย่างที่ดิฉันได้อภิปรายนำเรียนและเน้นย้ำบุคลากรเหล่านี้ควรได้ค่าตอบแทนที่เอ่อได้ค่าตอบแทนที่สูงมากพออยู่แล้วค่ะที่จะพอไปผ่อนรถยนต์ส่วนตัวเหมือนทุกท่านในณที่นี้ค่ะแล้วก็ข้าราชการท่านอื่นๆได้อย่างสะดวกสบายค่ะจากงบประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทหากเราตีค่าเช่ารถยนต์ระดับ D segment ชั้นต้นในตลาดเช่ารถยนต์ก็จะถัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนหรือ สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีค่ะนี่ถือว่าแพงโดยราคาปกตินะคะจากงบดังกล่าวหากถัวเฉลี่ยหารออกมาก็จะได้เช่ารถประมาณหนึ่งร้อยสิบสองคันซึ่งเป็นตัวเลขที่มากทีเดียวเมื่อต้องการหารถยนต์ส่วนตัวให้ผู้พิพากษาจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองคนใช้งานโดยไม่เสียตังค์สักบาทของตนเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นและเป็นสิ่งนอกกายที่เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยอู้ฟู่ผิดปกติค่ะท่านประธานหากท่านประธานและเพื่อนสมาชิกได้พิจารณาถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยของประเทศไทยประชาชนนะคะจำนวนมากกำลังประสบปัญหาข้าวยากหมากแพงรายได้ของประชาชนไม่เพียงพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในสภาวะเช่นนี้ดิฉันเห็นว่าในฐานะข้าราชการที่ต้องรับใช้ประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งได้รับค่าตอบแทนที่เป็นเงินภาษีของประชาชนก็สมควรที่จะต้องมอบเงินเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชากรส่วนมากไม่ได้เอามาเสวยสุขใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ขูดขูดรีดภาษีจากพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะที่สำคัญเมื่อถึงพิจารณาบทบาททำหน้าที่ของผู้พิพากษาที่ส่วนใหญ่ปฏิบัติหน้าที่แค่ภายในอาคารสำนักงานเท่านั้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางออกนอกเส้นทางหรือเดินทางถี่หรือบ่อยขนาดนั้นที่จะต้องมีรถยนต์ส่วนตัวให้กับเขาโดยการจัดการจัดสรรงบประมาณจากภาษีของพี่น้องประชาชนท่านผู้พิพากษาก็สามารถใช้บริการขนส่งสาธารณะได้เหมือนพี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะท่านประธานหรือเหมือนตัวดิฉันเองและเพื่อนสมาชิกทุกๆคนค่ะ ดิฉันจึงเห็นว่าควรให้มีการพิจารณาลดงบประมาณส่วนนี้ทั้งหมดลดได้มากยิ่งดีหากรถที่จำเป็นสมควรแก่ฐานะก็ให้ย้ายไปเป็นทรัพย์สินของสำนักงานศาลเองนะคะแทนนะคะหรือเช่าให้น้อยลงแทนและนำไปใช้ส่วนอื่นที่จำเป็นมากกว่านี้ค่ะท่านประธานขอสไลด์ที่สี่ค่ะต่อมาในส่วนของงบประมาณการก่อสร้างอาคารและบ้านพักตุลาการซึ่งมีการเขียนของงบประมาณรวมกันในส่วนของอาคารสำนักและบ้านพักในพื้นที่ใกล้เคียงให้แก่ข้าราชการตุลาการที่ต้องรับภาระย้ายราชการหมุนเวียนเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างๆซึ่งมีการขอจัดสรรงบค่ะโดยงบประมาณส่วนนี้มีโครงการเกี่ยวเนื่องกับบ้านพักข้าราชการตุลาการได้แก่ศาลแพ่งอาญามีนบุรี ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะศาลแขวงสระบุรี สี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะศาลแขวงปาย ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะศาลจังหวัดนครไทย สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะศาลอุทธรภาคห้า สามร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะศาลแขวงพยัคฆภูมิพิสัย สิบเก้า ล้านบาทค่ะศาลแขวงบัวพร้อมที่พักนะคะหกสิบเอ็ด ล้านบาทศาลเยาวชนและครอบครัวหนองบัวลำพูพร้อมบ้านพัก ห้าสิบสี่จุดสี่ ล้านบาทศาลจังหวัดทุ่งแผนกคดี ทุ่งสงแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวพร้อมบ้านพักนะคะห้าสิบสาม ล้านบาทตีเป็นเงินคร่าวๆทั้งหมด หกร้อยเจ็ดจุดสี่ ล้านบาทค่ะท่านประธานซึ่งยังไม่รวมถึงนะคะค่าควบคุมงานก่อสร้างทั้งงบประมาณข้างต้นนี้เป็นงบประมาณที่ขอจัดสรรในปีนี้ยังไม่รวมถึงงบผูกพันทั้งหมดซึ่งอาจทำให้มูลค่าแท้จริงเพิ่มจากตัวเลขที่ดิฉันได้กล่าวไปข้างต้น สามถึงห้า เท่าค่ะท่านประธานดูเหมือนว่าการมีบ้านพักให้กับข้าราชการตุลาการนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุ้นเคยในวัฒนธรรมของประเทศเรามานานนะคะแต่ว่ามันไม่มีในประเทศอื่นนะคะอย่างนี้ดิฉันเห็นว่าอาจจะท่านอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะคะแต่ว่าในยุคสมัยตอนนี้ค่ะมันมีความจำเป็นที่น้อยลงที่เราจะต้องไปเอาใจชนชั้นสูงหรือกลุ่มศักดินาจากเหตุผลที่ดิฉันได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ยังไม่รวมถึงบ้านพักของข้าราชการตุลาการนั้นมีความเพียบพร้อมสะดวกสบายกว้างขวางและใหญ่โตโออากว่าบ้านพักของข้าราชการอื่นๆเช่นข้าราชการครูข้าราชการตำรวจและบ้านพักข้าราชการอื่นๆมีสภาพที่แย่แค่ไหนดิฉันขอเอาภาพขึ้นให้ดูค่ะท่านประธานท่านประธานหรือเพื่อนสมาชิกลองค้นใน Google ดูได้ค่ะดิฉันเชื่อว่าข้าราชการตำรวจครูและหน่วยงานอื่นๆเขาก็ต้องมีน้อยใจข้าราชการผู้พิพากษาตุลาการบ้างล่ะค่ะเมื่อได้ฟังการอภิปรายแล้วก็รู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่ในใจไม่เป็นไรค่ะดิฉันเข้าใจเพราะในความเป็นจริงแล้วหลักการที่ทุกคนต้องเคารพความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการไม่ว่าจะหน่วยงานสังกัดใดล้วนมีความเท่าเทียมเท่ากันและต้องทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเหมือนกันค่ะถ้าไม่มีตำรวจก็เราก็จับผู้ร้ายไม่ได้เราไม่มีครูก็สอนหนังสือเด็กไม่ได้ถูกไหมคะเมื่อเราเห็นข้อมูลแบบนี้แล้วคำถามต่อไปคือความสมเหตุสมผลในการมีอยู่ค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่างบประมาณบ้านพักศาลเป็นสัดส่วนเท่าใดของงบประมาณการก่อสร้างอาคารทั้งหมดเนื่องจากมิได้ระบุอย่างละเอียดในเอกสารนะคะแต่อย่างไรก็ตามดิฉันเชื่อว่าประชาชนทุกคนนะคะคงได้เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตาอยู่แล้วจากการเดินทางผ่านไปมาบริเวณบ้านผู้พิพากษาตุลาการนะคะ ว่ามีความใหญ่โตโออาและไม่มีความเท่าเทียมกับข้าราชการตำแหน่งอื่นๆมากแค่ไหนค่ะการที่ผู้พิพากษาได้รับสวัสดิการที่ดีเยี่ยมเกินหน้าเกินตาเกินความจำเป็นในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้พวกท่านมีค่าตอบแทนที่สูงสามารถเข้าถึงการเช่าบ้านที่อยู่ได้สบายๆไม่จำเป็นที่จะต้องเอาภาษีของพวกเราไปใช้ฟุ่มเฟือยแบบนี้ค่ะท่านประธานขอสไลด์ที่ห้าค่ะและหลังจากที่ฉันอภิปรายมาทั้งหมดนี้นะคะขอให้ปรับลดงบประมาณในส่วนงานที่ไม่จำเป็นฟุ่มเฟือยไม่สมเหตุสมผลของศาลและองค์กรอิสระจะดีกว่านี้ไหมคะหากหน่วยงานเหล่านี้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มีความเชื่อมั่นในหมู่ประชาชนให้สูงเหมือนงบประมาณที่นำมาอำนวยความสะดวกของพวกท่านเผื่อวันหนึ่งประชาชนจะรู้สึกว่าการนำภาษีมาใช้แบบนี้นะคะมันจะคุ้มทุนบ้างนะคะมาทุ่มเทดูแลพวกท่านให้คุ้มคุ้มค่าที่ท่านทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนะคะหากศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยที่น่าอับอายต่อกรณียุบพรรคแบบนี้ดิฉันคิดว่าควรตัดสวัสดิการไปให้หมดเลยค่ะเพื่อรักษาหน้าที่ของพี่น้องประชาชนไม่ให้อับอายเพิ่มไปกว่านี้ค่ะท่านประธาน
ครับ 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 ครับ
ค่ะและพวกเขาเรียกตัวเองว่าศาลรัฐธรรมนูญที่เคารพแต่หากใช้งบประมาณภาษีประชาชนแบบนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะน่าเคารพจริงๆกี่โมงคะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ